เนื้อหาที่ผ่านมานะครับผมได้พูดถึงปัญหานะครับสำหรับมือใหม่ในการใช้งาน Looker Studio นะครับแล้วก็พูดถึง สิบ กราฟที่มีความน่าสนใจ และได้ทำการแนะนำหลักในการเลือกใช้กราฟและแผนภูมินะครับรวมถึงการยกตัวอย่างกราฟและแผนภูมิพื้นฐานนะครับเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับในการนำไปใช้รวมถึงแนวคิดนะครับในการออกแบบโดยใช้กระบวนการ ยู ไอ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ ในการจัดรูปแบบนะครับแผนภูมิเพื่อนำเสนอข้อมูลให้เกิดความน่าสนใจนั้นนะครับเราจะนำกระบวนการทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ แล้วก็ที่ผมได้เกริ่นนำในสักครู่นี้นะครับมาบริหารจัดการให้เป็นรูปแบบของการจัดการในแดชบอร์ดนะครับตัวแรกนะครับพูดถึงวัตถุประสงค์ก่อนนะครับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนำเสนอนะครับก็จะพูดถึงการนำไปใช้ของผู้ใช้ด้วยนะครับแดชบอร์ดที่เราจะนำไปใช้ในตอนนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็นแดชบอร์ดสำหรับผู้บริหารนะครับสำหรับผู้บริหารในนี้นะครับเราจะเน้นภาพรวมของธุรกิจทั้งหมดนะครับอย่างเช่นเรื่องของยอดขายในภาพรวมนะครับกำไรขาดทุนนะครับจำนวนลูกค้าใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นแดชบอร์ดสำหรับผู้บริหาร ตัวต่อไปนะครับแดชบอร์ดสำหรับฝ่ายขายนะครับฝ่ายขายก็จะเน้นข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับยอดขายนะครับรายบุคคลเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่ขายดีนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำนะมีการซื้อซ้ำอะไรยังไงแบบไหนนะครับแดชบอร์ดที่สามนะครับเราก็จะสร้างแดชบอร์ดนี้สำหรับฝ่ายการตลาดนะครับสำหรับฝ่ายการตลาดก็จะเน้น ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกค้านะครับประสิทธิภาพของโปรโมชั่นหรือแคมเปญต่างๆที่เราได้ทำการตลาดไปอันนี้คือแดชบอร์ดนะครับที่เราใช้งานอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูครับเรื่องของการออกแบบแดชบอร์ดเนี่ยต้องมีอะไรบ้างเราคำนึงถึงอะไรบ้างตัวแรกนะครับก็คือการเลือกใช้เทมเพลตเทมเพลตตัวนี้นะครับไม่ว่าเราจะใช้เทมเพลตที่เราออกแบบเองหรือเทมเพลตที่ Looker Studio นั้นมีให้ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันโดยเฉพาะเทมเพลตที่ Looker Studio มีให้นะครับก็มีความหลากหลายนะครับสามารถใช้เทมเพลตที่มีความเหมาะสมกับวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็สไตล์ของ แบรนด์ของเราหรือ การนำเสนอของเราหรือองค์กรของเรานะครับตัวที่สองนะครับก็คือเป็นการเชื่อมต่อของข้อมูลในตัวอย่างนี้นะครับผมจะทำการเชื่อมต่อในหลายๆตารางด้วยกันนะครับก็จะทำให้เห็นว่าการเชื่อมต่อในหลายตารางเป็นอย่างไร ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของภาพรวมภาพรวมนี้เราจะนำเสนออะไรบ้างตัวแรกก็คือเรื่องของ ยอดขายนะครับ ยอดขายตัวนี้จะใช้กราฟเส้นนะครับ แสดงยอดขายในรูปแบบของรายเดือนรายปี เพื่อดูแนวโน้มและการเติบโตของสินค้านะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นเรื่องของกำไร กำไรตัวนี้ครับเราจะใช้กราฟแท่งนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกำไรจากแต่ละช่องทางการขาย ในส่วนของลูกค้านะครับ ส่วนของลูกค้าเราจะสร้างแผนภูมิที่แสดงจำนวนลูกค้าในแต่ละพื้นที่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นกราฟในลักษณะของพื้นที่นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นเรื่องของสินค้า สินค้าก็จะสร้างกราฟในลักษณะของกราฟวงกลมนะครับ แสดงสัดส่วนยอดขายในแต่ละผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรนะครับ ในข้อมูลในเชิงลึกนะครับ เราจะดูอะไรบ้างตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นยอดขายรายบุคคล ตัวนี้เราจะสร้างในรูปแบบของตารางแสดงยอดขายของพนักงานขายแต่ละรายบุคคลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพฤติกรรมของลูกค้านะครับ กราฟที่ใช้ก็จะเป็นกราฟที่แสดงค่าเฉลี่ยของ ยอดซื้อแต่ละครั้งนะครับจำนวนครั้งที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับเป็นยังไง ต่อไปนะครับก็จะเป็นประสิทธิภาพในส่วนของแคมเปญแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ เราก็จะใช้กราฟในเชิงของการเปรียบเทียบผลลัพธ์ของแต่ละแคมเปญ ในการทำการตลาดนั่นเองฮะ ในส่วนของตัวกรองนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นช่วงเวลาเพิ่มตัวกรองช่วงเวลานะครับ เพื่อดูข้อมูลในช่วงเวลาที่เราต้องการ ต่อไปก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะเพิ่มตัวกรองผลิตภัณฑ์เพื่อดูข้อมูลเฉพาะนะฮะข้อมูลเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เราให้ความสนใจ เช่น ผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายที่สูง หรือผลิตภัณฑ์ที่ยอดขายไม่กระเตื้องอันนี้เราก็ใช้ตัวกรองตัวนี้มาช่วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของช่องทางการขายนะครับ ตัวกรองตัวนี้ในช่องทางการขายเพื่อดูข้อมูลเฉพาะที่เราสนใจนะครับ ในลักษณะนี้เป็นข้อมูลเฉพาะทั้งหมดเลยในส่วนของตัวกรองนะครับ ทีนี้รูปแบบของกราฟนะฮะเบื้องต้นก็ได้พูดไปแล้วนะครับ เรามาดูครับว่าถ้าเราจะวิเคราะห์กราฟที่มันนอกเหนือจากนี้มีอะไรบ้าง กราฟเส้นนะครับ กราฟเส้นตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงแนวโน้มของข้อมูล เช่น ยอดขายในแต่ละเดือน อันนี้พูดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ กราฟแท่ง กราฟแท่งเป็นกราฟที่ใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูล เช่น ยอดขายในแต่ละผลิตภัณฑ์นะ กราฟวงกลม กราฟวงกลมตัวนี้เราจะใช้ในการแสดงสัดส่วนของข้อมูลนะครับ เช่น สัดส่วนของลูกค้าที่มาจากแต่ละช่องทางนะฮะ แต่ละช่องทางการขายมียังไงบ้างนะครับ แผนที่นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เช่นจำนวนลูกค้าอยู่ในจังหวัดใดบ้าง ตัวกรองเวลา ตัวกรองผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวกรอง ช่องทางการขาย แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของพนักงานขาย อันนี้ก็ดูตารางเกี่ยวกับพนักงานนะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับในการทำแดชบอร์ดบน Looker Studio ตัวแรกนะครับ หลังจากที่เรานำข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับทำความสะอาดข้อมูล ในกรณีนี้ครับก่อนที่เราจะนำเข้าข้อมูลใน Looker Studio ควรที่จะทำการตรวจสอบความถูกต้องความสอดคล้องกันของข้อมูลก่อน ข้อมูลจะมี blank ตรงไหนไหมนะครับ เข้าไปเคลียร์ในส่วนของข้อมูลด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ข้อมูลในลักษณะของการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ หากมีข้อมูลจำนวนมากๆนะครับ อาจจะต้องพิจารณาใช้นะครับ Google BigQuery นะครับ เพื่อจัดเก็บแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะตัวต่อไปก็เป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ควรป้องกันข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อน ทีนี้มาดูนะครับในส่วนของประเภทข้อมูลนะครับ อันเนี้ยเวลาที่เราเข้าไปแล้วเราต้องเข้าไปเช็คนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นลักษณะของตัวเลขนะ อันนี้ต้องเข้าไปเช็คดีๆนะครับ ข้อมูลที่เป็นในลักษณะของข้อความหรือ text ก็จะเป็นประเภทชื่อลูกค้านะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้นะครับ เป็น text ไหม ตัวต่อไปนะครับ number นะครับ หรือว่าตัวเลข พวกนี้จะเป็นในเรื่องของราคาจำนวน ตัวเลขอีกแบบหนึ่งที่ผมพูดถึงในลักษณะเมื่อกี้ก็คือตัวเลขในลักษณะของวันที่ต้องเข้าไปดูดีๆนะครับ ในลักษณะของวันที่นั้นเป็นอ่า date นะครับ หรือเป็น number ถ้าเป็น number ก็เปลี่ยนเป็น date นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นวันซื้อนะครับ ตัวต่อไปนะครับ boolean นะข้อมูลในสถานะของการสั่งซื้อสำเร็จหรือยกเลิกนะ อันนี้ก็ต้องเข้าไปดูด้วยเช่นกันนะครับ ว่าในแดชบอร์ดนั้นเรามีไหมนะครับ สำหรับการนำเข้าข้อมูลใน Looker Studio ก็อย่างที่บอกครับความเหมาะสมในส่วนของการนำเข้าข้อมูล อย่างเช่น Google Sheet ก็เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีปริมาณไม่มากนะครับ ก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานแก้ไขได้ ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ เราอาจจะต้องใช้ Google BigQuery นะครับ เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องการประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ ตัวต่อไปนะครับ ในการเลือกใช้ฐานข้อมูลอื่นนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือการเข้าใช้ Looker Studio คุณมี Gmail หรือยัง นะครับ เนื่องจากว่าการใช้งาน Looker Studio นะครับ ต้องใช้งานผ่าน Gmail นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาลงงานกันว่าหลังจากที่เราทำการวิเคราะห์ นะครับ ออกแบบแดชบอร์ดของเราแล้วเนี่ย เราจะนำสิ่งที่เราพูดถึงตรงนี้ นะครับ ไปทำการออกแบบในคลิปต่อไปครับ